ความรักที่คุณพีทมีให้คุณท่าน คุณพีทตัดไม่ขาด แล้วคุณพีทคิดดูสิคะ ว่าความรักที่คุณท่านมีให้คุณพีทอะ มันจะตัดขาดได้เหรอคะคุณพีท
หลังจากนี้ผมจะไปตรวจ DNA เพื่อนำผลตรวจไปถอนชื่อคุณพ่อจากใบเกิดของผมครับ
ท่านหยุดโวยวายนะคะไม่โวยวายค่ะคุณท่าน
คุณพ่อเป็นอะไรครับ
พีท ดูเหมือนว่าคุณท่านจะไม่พอใจนะคะ คุณท่านค่ะ คุณท่านฟังแม่สายก่อนนะคะถ้าคุณท่านไม่อยากให้คุณพีทถอนชื่อคุณท่านออกจากใบเกิดคุณท่านต้องหยุดโวยวายนะคะ นะคะ ใช่จริงๆด้วยค่ะคุณพีท คุณท่านค่ะ คุณท่านอยากให้คุณพีทเป็นลูกของคุณท่านใช่ไหมคะ เห็นไหมคะคุณพีท
แต่ว่า ผมไม่ใช่ลูกชายแท้ๆของคุณพ่อนะครับ ผมไม่ควรได้รับอะไรทั้งนั้น
คุณพีทคิดว่าความรักที่คุณพีทมีให้คุณท่าน คุณพีทตัดไม่ขาด แล้วคุณพีทคิดดูสิคะ ว่าความรักที่คุณท่านมีให้คุณพีทอะ มันจะตัดขาดได้เหรอคะคุณพีท คุณท่านรักคุณพีทมากนะคะ ทำตามความต้องการของท่านนะคะคุณพีทคุณพีทไม่ต้องไปตรวจ DNA
ผมก็รักคุณพ่อนะครับ คุณแม่ครับ คุณแม่โอเคไหมครับ
ไม่โอเค แม่ไม่โอเคเลยสักนิด แม่ต้องการให้ชีวิตพีทมีความสุข แม่ต้องการให้ชีวิตพีทดี พีทไม่ควรมาเจอเรื่องแย่ๆอะไรแบบนี้
คุณแม่ครับ คุณแม่อย่าคิดมากนะครับ มันดีแล้วครับที่ผมรู้ความจริงตอนนี้ ดีกว่าปล่อยให้เรื่องราวมันล่วงเลยไปมากกว่านี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ สำหรับผม คุณแม่คือแม่ที่ดีที่สุดครับ ผมรักคุณแม่นะครับ
พีทลูกแม่
คุณแม่ครับ คุณแม่เหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วนะครับ ต่อไปเนี้ย คุณแม่ไม่ต้องทำอะไรเพื่อผมอีก ผมจะดูแลคุณแม่เองครับ ถึงแม้ว่า คุณพ่อจะไม่เอาชื่อออกจากใบเกิดของผม แต่ผมยังยืนยันคำเดิมนะครับ ว่าผมจะไม่เอาทรัพย์สินอะไรของท่านเลย ผมจะคืนทุกอย่างให้กับน้าพิมพาแล้วก็พี่บัวบูชาครับ เราสองคนแม่ลูก ไปเริ่มกันใหม่นะครับ ผมจะตั้งใจ สร้างตัวเองขึ้นมาครับ แล้วก็จะทำให้คุณแม่มีความสุขที่สุด
แม่ก็จะทำให้ชีวิตพีทมีความสุขเหมือนกันนะลูก
ขอบคุณแห่งใจที่มีให้กันเสมอมา ต้องมีสักวันที่เป็นของเราละนะ สาธุเด้อฟ้า ขอให้ชีวิตกลับมา ได้จันเล่นจัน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 เล่นจ้าเล่นจัน ก็มีแห่งใจย้อนคนข้างๆนี่ละ